ยวเสียวตอนซอยเสียวตอนตายเสียวเสียวที่สุด เสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย เล็บนับหัวแค่ไหนเธอพาฉันไปฉันก็ไม่เคยเสียว
ตัวอะไรกัดนี่
เฮ้ยน้ำเป็นไรน้ำ น้ำเป็นไร
เฮ้ยมึงไปช่วยแบกดิ
มาเร็ว
หมอครับหมอหมอช่วยด้วยหมอหมอหมอ
หมอครับผมเป็นอะไรครับ อาการอย่างนี้นะ หมอว่าเป็นเอดส์ชัวร์ โอเค เดี๋ยวหมอตรวจร่างกายให้นะ
หมอครับผมว่ามันน่าจะเป็นโรคอีโบลานะ
อืม งั้นเหรอ ลองดูที่แขนดีๆก่อนไหม หมอว่านะโรคเนี้ย เอดส์เออไม่ใช่ไข้เลือดออก
หมอครับเพื่อนผมเป็นไงบ้างครับ แล้วมันมาไงครับ
มีวิธีป้องกันไหมครับ เดี๋ยวหมอจะเป็นคนแนะนำเองก็คือ 1 พยายามไม่ให้ยุงกัดก็คือฉีดยากันยุงหรือใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาว ส่วน 2 คือทำลายแหล่งเพาะยุงที่เป็นพาหะของโรค 3 คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดคือการฉีด วัคซีนไข้เลือดออก แค่นี้นะ
เฮ้ยไอตัวนั้นว่าที่ทำมึงอ่ะ
ใช่ละไอตัวนั้นแหละ โยนีจงมา โยนี มึงทำกูใช่ไหมนี่ฮะ
ทำเพื่อนเลย
มึงทำกูอะไรมึงทำไมกูทำเรียอะไรกูเลยอะไรกูอะไร
The next station is ระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
Shall we talk about it? You call me afraid. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me alone. Oh. Why you so cold? Leave me Alone, oh. Shall we talk about it? You call me afraid. Shall we talk about it? You broke me again. Why you so cold? Leave me alone, oh. Why you so cold? Leave me alone, oh. Tell me why you pick me up like ผมคิดไปเอง Lately we just kiss, so how the fuck you call me friend? You say I'm a cross the line. Baby, now you know. ไม่ได้แค่จะรู้ You a topic, don't be stupid. Leave this body ain't shit, you better call me now. I bet you can find somebody like me. You say that we just friends, but why you sliding my jeans? This how you treat your friend, girl, just leave me alone.